แล้วพี่เป็นอะไร
คนดีมีพลัง
ผม
เป็น seer อีกแล้วดิ
ไม่ใช่ seer รอบนี้ แต่บอกเลยว่ามีพลัง
เฮ้ยเอาดีนะ ไม่ได้สวมรอย แต่ว่าก็เป็นคนดีมีพลังเหมือนกัน
มีกี่คนแล้ววะ
ผมเนี่ยเป็นคนที่คอยสอดส่องคนในหมู่บ้าน
เขาบอกว่าสอดส่องคนในหมู่บ้านเขาอาจจะมาจากข้างนอกหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่เลยนะมาจากทางซ้ายเว้ย
พี่ดิวไง
ซ้าย
ตาย
อ้าว
ไอ้เหี้ยจริงซะด้วย
ข้าขอสาปแช่งพวกเจ้า
มา5 4 3 2 1และ
นี่คือ
รายการทำเป็นเล่นไม่นัดกับกูก่อนเลย
ไม่เมื่อกี้จะปลุกน้องแก้ม
อ๋อ
ก็คือจับน้องแก้มตื่นขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะพูดต่อ
ไม่มันหลับยาวไงเดี๋ยวเกมนี้หลับยาวๆเลยเป็นคนดีไงหลับ
โอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่
รอบนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับน้องที
werewolf รอวันหอน
กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Werewolf นะครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญสาวสวย
3 คนมีใครกันบ้างครับ
คนนี้ก่อนเลยคนนี้ก่อน
คนนี้ก่อนเลยคนนี้ก่อน
เมจิจากช่อง h.hyrin ค่ะ
เจอกันประจำอยู่แล้ว
มาบ่อยสุด
มาบ่อยสุดนึกว่าบ้านอยู่นี่
เรียกปุ๊บมาปั๊บปั๊บเรียกปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บ
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอะไร
อ่ะ
ปูนชูจากช่องปูนชูค่ะ
อันนี้ปูนชูก็มาเล่นกับเราไปแล้วรอบนึง
ใช่
เพลงแปลกสุด
เพลงใครแปลกสุด
ส่วน
เกม gam.nts ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกติกาเราเริ่มเกมแรกเลยดีกว่าไปดูกติกาก่อนเลยครับ
ไป
กติกา Werewolf แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีม คือทีมหมาป่าและทีมชาวบ้าน โดยทีมชาวบ้านจะต้องค้นหาหมาป่าให้เจอ แล้วโหวตออกจากหมู่บ้านไปในตอนกลางวัน ส่วนทีมหมาป่าจะต้องกำจัดชาวบ้านในตอนกลางคืนจนเหลือจำนวนเท่ากับทีมหมาป่า โดยโลที่เรานำมาเล่นจะมีตามนี้
ไอสัตว์เลย
โหวตเลยค่ะ
เอ้ย
โอเคทุกคนหลับตาค่ะหมาป่ามี2คนหมาป่าลืมตาได้มามองหน้ากันโอเค
Werewolf เลือกกำจัดผู้เล่น1คนในตอนกลางคืน Wolf Cub ลูกหมาป่า หากถูกโหวตหรือตายทีมหมาป่าจะสามารถกำจัดผู้เล่น2คนได้ในคืนถัดไป
Seer ค่ะ Seer พบปะผู้คนโอเค
Seer เทพยากรในแต่ละคืนจะสามารถตรวจสอบผู้เล่น1คนว่าเป็นหมาป่าหรือไม่
คนต่อไปบอดี้การ์ดโอเคบอดี้การ์ดหลับตาได้
บอดี้การ์ดสามารถปกป้องผู้เล่นจากหมาป่าได้คืนละ1คน
Hunter ใครเป็น hunter
มีอ๋องมีอ๋อง
Hunter หากถูกโหวตหรือตายจะสามารถกำจัดผู้เล่นได้1คนให้ตายตามไปด้วย แทนเนอร์ ผู้หมดอาลัยตายอยาก หากถูกโหวตหรือตายก็จะเป็นฝ่ายชนะทันที และชาวบ้านธรรมดาเก็บเบาะแสในตอนกลางคืน และรอโหวตหมาป่าในตอนกลางวัน
มาครับ เช้าวันแรก
เช้าวันแรกก็คือเราขอทำความรู้จักคนในหมู่บ้านของเรากันก่อน
ทำไมดูเศร้าสร้อยอะเพื่อน
ง่วงค่ะ เหมือนจะหลับยาวแต่ว่าสะดุ้งตื่น
อ๋อมีคนเรียก
ตื่นกลางดึกเหรอ
สะดุ้งตื่น
เฮ้ยเร็วๆนะจับเวลาอยู่
สะดุ้งตื่นเจ้าพบค่ำค่ะ
เอาโอเคข้ามผมเลยผมไม่มีอะไรผมเป็นคนธรรมดาดิ้วไป
เอาเลยเหรอ
เออเลยเร็ว
เป็นผู้ปกป้องโดยวิธีของตัวผมเอง
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เหมือนตอนซ้อมเลย
ผมเป็นวิธีของผม
หนูคือผู้พิทักษ์การ์เด้นการ์เด้น
เอาแล้ว
หนูคือ
ต่อไปครับต่อไป
หนูคือคนดีที่ใครจะเลือกหนูก็เลือกได้เลย
เอาอีก
แล้ว
เม็ดเดิมอีกแล้ว
เหมือนตอนซ้อมเลย
ออกได้3หน้าได้เนี่ยเป็น villager จริงๆเป็นลูกหมากลายเป็นตัวคนบ้า
villager จริงไม่มีแน่นอน
เอาแยะ
ก็กูได้อีกแล้ว
ขอพูดหน่อยได้ไหม
เอามา
ขอเป็นบอดี้การ์ดค่ะ
ไม่ใช่ตัวอะไรจับ
บอดี้การ์ดค่ะ
เลยเหรอ
อ่ะพี่บอล
ของผมเนี่ยถ้าผมตายมันจะมีคนตายเพิ่ม
งั้นลองเลยดีกว่า
ลูกหมาป่า
เป็นลูกหมาป่าเลยเป็นสองคน
อ๋อเออก็จริง
ผมเนี่ยเป็นคนที่คอยสอดส่องคนในหมู่บ้าน
ขี้เสือกนี่เอง
ชาวบ้านหนึ่ง
ชาวบ้านหนึ่ง
ระวังตากุ้งยิงนะคะ
เฮ้ย
เขาบอกว่าสอดส่องคนในหมู่บ้านเขาว่าจะมาจากข้างนอกหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ตอนคือมันพระจันทร์เต็มดวงไงเขาอาจจะกลายร่างก็ได้นะ
เมื่อวิญญาณลายกายลาย
หมดเวลายังอ่ะหมดเวลาหรือยังอ่ะ
อ่ะเรียบร้อยครับ
โอเคทุกคนหลับตาได้
ครับ
เราไปทำหน้าที่ของเรากันดีกว่าหมาป่าลืมตาขึ้นมาหมาป่าลืมตาขึ้นมาหมาป่าจะฆ่าใครเซียลืมตาขึ้นมาค่ะเซียเลือกที่จะบริการลืมตาหน่อยนิดนึงบริการเลือกที่จะปกป้องใครคะทุกหน้าที่ทำงานเสร็จแล้วเรียบร้อยตื่นขึ้นมาได้แล้ว
Good morning ค่ะ
Morning ค่ะ
หลับยาวไปหน่อยดูดิที่ตาลืมเลย
เมื่อคืนเนี่ย
เหม็นสาบ
ได้กลิ่นอะไรปะ
เหม็นหมา
ใครตดเหรอ
พี่สิวแตกอีกแล้วเขาได้กลิ่น
มึงไปโซยใครมาอีกเนี่ยเมื่อคืนอ่ะ
ได้กลิ่นเลือดนะมาจากทางซ้ายเว้ย
พี่ดิวไง
ซ้าย
ตาย
เอ้า
ไอ้เหี้ยจริงซะด้วย
ข้าขอสาปแช่งพวกเจ้า
ไม่ต้องเปิดมันห้ามเปิดปะ
ห้ามเปิด
ใช่ไหม
รอบนี้เราจะไม่เฉลยโล
โอเค
โอเค
เราลองมาหาข้อมูลกันเพิ่มไหม
เสียเมื่อคืนดีกว่า
ใครอะ
มีข้อมูลไหมมีข้อมูลไหม
ใครจะบอกอ่ะ
บอกก่อนก็โดนนะดิ
สรุปเป็นเซียจริงหรือเปล่า
เอ๊ะเป็นไม่เป็นนะ
ผมก็พูดไม่ได้ไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมชี้ไปอ่ะเขาก็ตายไปแล้วไง
ก็เลยถือว่าคุณเป็นเซีย
เป็นเซีย ก็คือชี้ไปหาดิว แล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้
อีกแล้ว
เขาบอก
อ๋อแต่ว่าคือคุณกำลังจะสื่อว่าต่อให้บอกอ่ะเขาก็สื่อมาไม่ได้ว่าผมเป็นจริง
ๆเพราะสุดท้ายมันตายไปแล้วไง ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ใครอยากเป็นเซียอีกไหมมีใครเป็นเซียอีกไหมครับ
มีเซียตอนนี้มีเซียสองคน
ถ้าไม่มีใครเชื่อผมเป็นเซียเซียอีกคนอ่ะบอกเลยว่าเป็นใคร
ผมว่าเซียมันยังไม่กล้าพูดหรอกเพราะว่ามันเพิ่งตาแรกมันยังหาไม่เจอมา
จริงเพราะฉะนั้นโหวตเลย
แต่เขาทำตัวมีพิรุธอ่ะเขาอาจจะเป็นคนบ้าก็ได้นะ
หรือเราเป็นคนบ้า
ได้หนูเป็นคนปกติค่ะ
อ่ะคนอื่นยังไง
สงสัยเมจิ
อ้าวทำไมอ่ะ
เมจิพูดแล้วดูมีพิรุธ
ยังไม่พูดเลยเลยตอนนี้ไม่พูดเลย
น้องไม่ได้พูดเลย
มันดูตกใจเวอร์มากพอไอ้ดิวตายแล้วมันแบบอ้าวอย่างเงี้ย
เอาก็ตกคนข้างๆตายก็ต้องเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาไง
ก็เลยรู้สึก
คนข้าง
โลพี่อาร์มทำอะไร
ของผมบอกแล้วว่าผมมีหน้าที่สอดส่องคนในหมู่บ้าน
แล้วสอดส่องของพี่อาร์มคือทำอะไร
ก็สอดส่อง
บอดี้การ์ด ใครมีใครเป็นบอดี้การ์ดไหมคะมีใคร
เป็นการ์เด้น
การเด้น ไอ้คนทำสวน แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าผมมาเป็นบอดี้การ์ดผมแค่บอกว่าผมสอดส่อง
ตามสถิติแล้วอ่ะเขาจะชอบโหวตฆ่าคนตรงหน้า หนูก็เลยสงสัย
แล้วคุยสรุปจะโหวตหรือไม่โหวต
จะโหวตหรือไม่โหวต ผมอ่ะเฉยๆผมไม่โหวต
มันยังไม่มีข้อมูลอ่ะ
เห็นไหม
เราไม่โหวต
วีวีต้องโหวต
วี
วีต้องโหวต
เราเป็นคนดีจริงปะเนี่ย
วีวีต้องโหวต
ไม่โหวตมันไม่มีข้อมูลเลย
เชื่อนี่
ฝั่งตรงเนี้ยแม่งดูมีพิรุธสุดเลย
ใช่
มันดูแบบมันดูอยากแบบอยากกำจัดคนไปเรื่อย
พูดมากหมดเลยเลยอยากโหวตเนี่ย
รู้ไหมว่าทำไมไม่โหวตเป็นแม่เขา
เนี่ย
เมื่อกี้ยังเชื่ออยู่เลยว่าเป็นวีวี
ไม่คือมันยังไม่พิรุธอีกหรอในเมื่อมันมีคนโหวตสองคน
ถูกพี่ปอนทำเกมพลิกเลยนะ
ผมยังไม่มีข้อมูล
ฟังนะพี่อ่านทำหน้าที่สอดส่องเมจิเป็นบอดี้การ์ดแล้วตามสถิติแล้วเขาจะโหวตฆ่าคนตรงหน้าแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมโหวตเพราะเขาเป็นลูกไม่เขาก็เป็นแม่เขาเป็นแม่ลูกกันเนี่ยสายสัมพันธ์เนี่ย
แปลว่าเชื่อพี่ปอนใช่ไหมว่าพี่ปอนเป็นเสีย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหมือนกัน
รอดูก่อน
ไม่แต่ว่าถ้าใช้สิทธิ์โหวตอย่างน้อย
โหวต
ก็ตัดคนออกไปได้สองคนนี้
เอาโหวต
โหวตอ่ะทุกคนพร้อมนะ
ต้องโหวต
5 4 3 2
ขอฟังคำแก้ตัวอ้าว อะไรวะ
พี่อาร์ม3พี่อาร์มต้องขึ้นแท่นแล้ว
ผมบอกเลยว่าผมอ่ะมีหน้าที่สอดส่องคนในหมู่บ้านเพื่อที่จะรู้ว่าเขาคือใคร
พี่ต้อง
พี่พูดมาเลยพี่ต้องพูดแล้ว
ใช่ อันนี้มัน dialogue เดิมอ่ะ
อันนี้ฟังไม่ขึ้นแล้ว
เพราะว่าผมอ่ะมีหน้าที่แค่นี้จริง
พี่เป็น seer หรือเปล่าถ้าพี่เป็น seer หนูจะตาต่อไปบริการจะได้ปกป้อง
ผมเป็น seer ผมเป็น seer
แต่ว่ามันมีไอ seer หัวทองที่มันโกหกใช่ไหมคะ
คือที่ผมยังไม่อยากพูดอะไรมากอ่ะเพราะว่ามันเพิ่งตาแรกแล้วผมยังหาไม่เจอเดี๋ยวหมาป่ามันฆ่า
ไม่คืนแรกคุณชี้ใคร
คืนแรก
ถ้าคุณบอกคุณเป็น seer
คืนแรกอ่ะผมชี้น้องปูนน้องปูนเป็นคนดี
อ้าวผมชี้ดิวเขาบอกเป็นอย่างนี้
อ้าว
คุณดิวก็ตายไง
เอา
เอาทำไงดีจะไปทางไหนดีเอายังไงดี
ก็เขาตาย
คือเวที่มันพูดอ่ะมันเหมือนกับว่ามันพยายาม
มีสิทธิ์นะ
ไอ้แต่ว่ามันก็ต้องระวังนะเผื่อเขาเป็นแทนเนอร์ที่เป็นคนบ้า
ไม่แต่ตานี้คือจะแบบว่าเราจะเลือกอาร์มว่าอาร์มโดนฆ่าหรือเปล่า
ใช่
โอเคทุกคน5 4 3ชี้นิ้วมา
อ้าวอะไร
ไม่ฆ่าอันนี้คือไม่ฆ่าอันนี้คือฆ่า
ไม่ฆ่า3
ไม่
ฆ่า4 ไม่ฆ่าหมดเลย
โอเค อาร์มรอดคืนนี้
ถ้างั้นคืนนี้ก็ skip ไป
โอเค
ทุกคนหลับตา
ตามสถิติแล้ว
มันมีคนตายได้เลยคืนนี้อ่ะมาโอเคมาลืมตาขึ้นมาค่ะหมาเพื่อที่จะฆ่าใครบริการลืมตาขึ้นมาค่ะโอเคโอเคบริการเลือกปกป้องเรียบร้อย
แล้วลูกหมามันอยู่ข้างกูสองตัว
แล้วเสียเหรอแล้วเสีย
เสียลืมตาขึ้นมา
เสียไปแล้ววะ
นี่ว่าจริงๆเสียมันตายไปแล้ววะ
เสียยังไม่ไปมึงอยู่นี่เว้ย
ลืมตาถึงตื่นขึ้นมาได้แล้วค่ะ
โอ้ยหนูตายปะ
วันนี้มีเรื่องจะประกาศก็คือมันมีอีกหนึ่งศพ
โอ้ยคิดว่ามี
ศพนั้นมีสีหัวทองทอง
สีหัวหัวสี
โอเค
ว่าทำไมพี่สิวแตก
อ๋อโดนฆ่าไงโดนกัด
สิวแตก
โคตรเกลียดมุดนี้เลย
ก็เท่ากับว่าเมื่อคืนบริการก็ทำงานไม่ได้เรื่องอยู่แล้ว
โอ้ยจะตายแล้ว
ก็เท่ากับว่า
สรุปว่า
พี่ปอชนะ
เห็นไหมกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
อยากรู้ว่าถ้าหมาป่าฆ่าเขาก็ตายเหรอ
ใช่
เอ้ยหมายถึงเขาก็ชนะเหรอ
ใช่เพราะเขาพร้อมที่จะตายเสมอ
พี่เป็นเซียใช่ไหม
เป็นเสียครับ
นั่นไง
เนี่ยมันเป็นหมาเหรอ
เป็นลูกด้วยใครเป็นแม่อ๋อแม่อยู่นี่
คือในใจอ่ะตอนแรกที่น้องปูหันไปอ่ะกูแบบเอาเหรออ่ะเอาก็เอาวะ
เฮ้ยตาม
ไม่พี่รู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นเซียใช่
ผมชี้พี่ด้วยผมคือเนี่ยหมาป่า
ว่าแล้ว
เมจิเป็นบริการ
การเด้นไงบอกแล้ว
และไอเนี่ยทำตัวมีพิรุธว่าเขาคือเซียแต่ดันไปบอกว่าไอคนที่เราชี้มันตายไปแล้วดูมีพิรุธที่สุดอ่ะเขาอ่ะพยายามทำให้ตัวเองโดนโหวตไง
โอเค
อ่ะ
ตัวละครพิเศษ Doppelganger โอเค
Doppelganger เลือกผู้เล่นหนึ่งคนในคืนแรก หากคนที่เลือกถูกกำจัด สามารถสวมบทเป็น role นั้นได้ทันที
โอเค ทุกคนลืมตาได้ค่ะ
เขียวเขียว
เขียวเขียว
อ่ะยังไงดี
ยังไงดีวะ
เอาเครื่องกำวนจากตรงกลางไหม
เอาได้
อ่ะพูดมา
เป็นคนดีเหมือนเดิมเลือกผมได้ครับ พี่เป็นวี่เหมือนเดิมปะ
อะไรนะ
พี่เป็นวี่เหมือนเดิมปะ
ไม่แล้วครับ
แล้วพี่เป็นอะไรคะ
คนดีมีพลัง
เรามีพลังแล้วเหรอ
แสดงว่าแปลงร่างได้ตอนกลางคืน
เราจะแปลงร่าง
จับได้แล้วนิ้วมึงพิรุธหน่อยดิเขาจะ
ไอ้เหี้ยนิ่งๆอีกแล้วอ่ะ
เมจิเมจิเมจิ
เป็นคนดีคอยสอดส่อง
อีกแล้วพอเดิมไป
แล้วก็เป็นการเด้นด้วยในตัวสอง
เป็นหมดเลย
ไอ้เนี่ยรับจอบพิเศษ
เออแล้ว
ผมมาที่นี่ เพื่อที่จะขอให้ทุกคนฟังผม
โอเค
ผมบอกเลยว่ามันมีคนโลทับกับผม
เฮ้ยแสดงว่าเขาประกาศตัวแล้วตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้แล้ว
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลย
เอางี้นะพี่ทีเป็นคนบ้าอีกแล้วปวดหัวมากเลยอ่ะมึงไม่มีใครคุยด้วยนะนั่งอยู่อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่มีคนบ้า
ไม่แต่คือเป็นคนบ้าคือเป็นคนบ้า
เป็นโดยนิสัย
อยู่อย่างเงี้ยแบบ
ตื่นเต้นไงก็ตื่นเต้นไงจะให้กูนั่งจ่องดิวดีดี
มันมีคนโลทับกับผม
จริงอะ
ใช่จริง
บูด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 
อะไรพี่พูดไปแล้วนี่
พูดไปแล้วผมเป็นคนดีมีพลัง
ของพี่เหรอทหารถือปืนแบบปูไปโบกตึก
ไม่เชื่อ
ช่วยผมด้วย เดี๋ยวมันจะยาวนะ
ทำไมเป็นเสียอีกแล้วดิ
ไม่ใช่เสียรอบนี้ แต่บอกเลยว่ามีพลัง
ไม่เดี๋ยวฮักกันหรอ
เป็นวีวีมีพลัง
เฮ้ยเอาดีนะไม่ได้สวมรอยแต่ว่าก็เป็นคนดีมีพลังเหมือนกัน
มีกี่คนแล้ววะ
ทุกคนไม่อยู่เงี้ยมีพลังทุกคนเลย
ผมเป็นวีวีมีพลัง
คนดีครองเมืองหมดแล้ว
อันนี้ไม่มีคนบ้าหรอ
นี่ไง
ไม่อันนี้กูบ้ากูบ้า
ไม่มี
โอเคมาเราทุกคนหลับตา
ครับ
โอเคหมาลืมตาขึ้นมาไปเกลียลืมตาตื่นขึ้นมา โอเคเดียเลือกที่จะตรวจสอบใครดีคะ
เอาเยอะนะเอาบ่อย
เอาง่วงแล้วดึกแล้ว
คนดีมีพลัง
เอ้ย
เฮ้ยเลิกละ
บริการลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะ
ปกป้องหนู ปกป้องหนูหน่อย
โอเคทุกคนลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะ เช้านี้พบว่ามีผู้บริสุทธิ์สูญหายไปหนึ่งคน
สูญหายเลยเหรอ
ลากเข้าป่า
ก็ใช้คำว่าคำนั้นไม่ได้
ก็คือ ดิวชิ
อีกแล้วเหรอ มันยังไม่ได้เล่นเลยดิวชีไม่น่าสงสาร
น่าสงสารเกิน
พี่เดินก้าวขาไหนออกมา
พูดไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ต้องเปิดด้วยว่าเป็นใคร
Remember ที่ผมพูดตามเมื่อกี้เอาไว้
ตามสถิติแล้ว เขาจะมักจะฆ่าคนตรงหน้า
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว
สถิติแม่งโคตรมั่ว
เฮ้ยเอารอบที่แล้วถูกก็รอบที่แล้วเขาเป็นจริง
รอบที่แล้วเขาวิจัยถูกแต่ตานี่กูไม่ได้เป็น คนที่อะไรจะเป็นหมาป่าซ้ำสองตา
แล้วคนอะไรตายคนอะไรตาซ้ำลูกสองตา
เอ้ยแล้วมันเป็นเลิกลากอะ
เลิกลากอะ
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนตายดิวแบบว่าโดนแทงแล้ว จำตอนที่ผมพูดได้ไหมครับ แสดงว่าสิ่งที่ดิววิเคราะห์ก็คือตรงโซนเนี้ย ไปเนี่ยมีคนซ้ำกว่าดิวหนึ่งคน
แย่แล้ว
คือเราสามคนอ่ะไม่ได้ซ้ำกว่าดิว
โอเคค่ะ
แหวนก็หัก
ใช่แหวนหักเลย
เอาเหรอ
เฮ้ย
หมดเลยค่ะ เพราะว่าเขากลายร่างจนนิ้วเขาใหญ่เกินจนแหวนมันหัก
ไม่มันมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่า
ชี้แล้วมันล่วงเลยอ่ะ
โพสแบบว่าเรียกแล้วล่วง
เอ้ย
ไม่คือตอนแรกจะโดนฆ่าแล้วแต่ว่าเราขัดขืนแหวนเลยตกเลยไปทับพี่ดิวแทน
นี่มันเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยนี่มันเรื่องเล่าจากไหนนี่
หมดเวลาทุกคน
ตามสถิติแล้ว
อ่ะโหวตไหมอ่ะ
โหวตไหมคืนนี้
เชี่ย
ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย
ข้อมูล
เพราะว่า
ฝั่งนี้
เซียก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรแสดงว่าเซียก็ยังหา
ไม่เสียอีกแล้วว่ะเนี่ย
ไม่นี้พี่แล้วพี่เป็นไรพี่เป็นไร
เราบอกเป็นวีวีมีพลัง
แล้วพี่อ่ะ
ทหารถือปืนแบบปุ๊บบุกตึก
ทำไมไม่ช่วยอ่ะ มีพลัง
ไหนสัตว์มีพลังทุกคนเลย
นายก็มีพลัง
ใช่เพราะงั้นโหวตพี่
เอาพี่เลยเหรอ
พี่จะมีพลังได้ไงในเมื่อหนูมีพลังเหมือนกัน
กูบอกว่ากูเป็นทหารถือปืนแบกปูนบกตึก
มันยังไม่มีข้อมูลจากเซียเว้ย
หนูเป็นให้เลยตานี้
มันดูอยากโหวตมากเลยไอ้เนี่ย
เอางี้
ร้อนแรงเกิน
ผมยังไม่โหวต
ผมก็ยังไม่โหวต
หนูกลัวใครตายสักคนหนึ่ง
พี่ทีเชื่อหนู
ชี้เลย
5 4 3 2
เพราะอะไรคุณถึง
แต่พี่แก้มก็มีพิรุธนะ
ใช่เพราะมันดูอยากโหวตฆ่าคนไปเรื่อยๆอ่ะ
หนูว่าพี่แก้ม
ไม่ใช่
ไม่ที่ปูตัดสินใจเลยแต่ว่าเราคิดว่าพี่แก้มเล่นใหญ่มาก
แก้ม3เสียงตอนนี้
ไม่แก้หมดเลย
ทุกคนฟังนะ เราเป็นทหารถือปืนแบกปูนมาบกเราเลยโหวตก็ใช่ไงฉันเลยโหวตเขาไง
อันนี้คือ defense อยู่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือ defense แล้วก็หงายการ์ดเลยว่าผมเป็นบอดี้การ์ดครับ แล้วพอเขาพูดทหารปุ๊บ
ไม่ได้บอกว่ากูเป็นบอดี้การ์ดนี่
มันมีอีก way นึงเว้ย คือเขาเป็นอีกตัวละครหนึ่งอะ
ใช่ผมคิดว่าเขาอาจจะใช่
แต่เขาเป็นคนดี
น่าจะเป็นคนดี
ผมเป็นคนดี
ทำไมคุณถึงพูฟให้เขา
แล้วทำไมพี่ถึง
ไม่
แล้วรู้ได้ไงว่า
ไม่แต่แก้มมันดูมีพิรุธสุดในการที่แบบอยากโหวตอยากโหวตอยากโหวต
ไม่ก็เพราะ role พี่ทับหนูไงหนูเลย
กูไม่ได้บอกว่ากูทับมึง
แล้วตามสถิติแล้ว
สถิติมันมาอีกแล้วนี่
มา
อ่ะโหวตเลยฆ่าไม่ฆ่า
แต่ไม่ใช่ฉันอ่ะอ๋อกูโหวตไม่ได้
ใช่ใช่แก้มหมดไม่ได้ทุกคนยกมือขึ้นมา5 4
คุณจะทำให้คนดีตายเปล่า
น้องแก้มรอด
เอาเหรออ๋อ
รอดเลยโหวตเขาโหวตฆ่ากันหมดตาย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 กูเนี่ยกูไม่โหวตฆ่ามึงแน่
อันนี้คือ
อันนี้ตาย
น้องแก้มรอดเฉย
ฆ่าคนด้วยมือเปล่า
อ่ะทุกคนหลับตา
ครับ
หมาป่าลืมตาขึ้นมาค่ะหมาป่านะคะเซียลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะเซียเลือกที่จะตรวจสอบใครคนหลับตาโอเคบริการดลืมตาตื่นขึ้นมาบริการหลับตาลงค่ะเอ้ยไม่ดิบริการเลือกที่จะปกป้องใครก่อนปกป้องใครก่อนชี้ก่อนโอเค
กูไปกันหมดแล้วตอนนี้
ทุกคนลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะ
โอ้ยแสบตาซะเหลือเกิน
เขียวค่ะจี
โอเคตอนนี้เกมจบแล้วเพราะว่าหมาป่ากับคนดีเหลือจำนวนเท่ากัน
ใครตายเมื่อคืน
แล้วเมื่อคืนใครตาย
แล้วเมื่อคืนมีคนตายคนคนนั้นก็คือพี่อ่าว
โอ้ยังไม่ได้เล่นเลย
มีคนไม่ได้เล่นอยู่
ไม่มีสิทธิ์ได้พูดเลย
เรามาเปิดโลกันดีกว่าใครเป็นไร
อ่ะเริ่มจากที่พี่อาร์มก่อนไหม
กูอยากเล่นเพราะว่า
hunter
กูเป็น doppelganger และคนที่กูเลือกก็คือไอ้นี่
และถ้าผมตายผมคือหมาป่า
พี่ว่าจะได้เป็นหมาป่า
ใช่
ผมคือบอดี้การ์ดครับ
ไอ้นี่ก็พูดจังเลยหนูเป็นบอดี้การ์ดค่ะมันทับ role หนูกูอ่ะจะเล่นเป็น hunter ไอ้นี่ก็จะเอาจังเลยโหวตมันโหวตมัน
จบแล้วครับ
ลูกหมาป่าแน่เลยกูว่าแล้ว
เขาเป็นลูกหมาป่า
โอเคเมจิเป็น
เป็น hunter ฮับ
เป็น hunter
hunter ครับ
วีวี
ไม่มีบทแล้วยังไม่ได้เล่นอีกแต่คนนี้เป็น seer
โอเคก็จบไปแล้วกับ werewolf เย้อันนี้หมาป่าก็ชนะไป
รอบแรกคนบ้าชนะรอบสองหมาป่าชนะ
คนดีไม่มีที่
คนดีไม่มีที่ยืนแต่ไอ้ดิวไม่มีที่เล่นเลย
โอเคจบไปแล้วนะครับกับเกม Werewolf
สนุกไหมดิว
สนุกมากเลยพี่
เล่นเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
สุดยอดเลยครับนั่งมองเห็นทุกอย่างครับ
เดี๋ยวฝากผลงานน้องๆ2คนและ3คน
3คน
3คน
มีอะไรฝากเอา2คนพอ
2คนได้มา
ก็มีช่อง TikTok นะคะ h.hyrin ค่ะ แล้วก็ IG h.hyrin เหมือนกันค่ะ
อย่าลืมไปตามน้องๆกันได้นะครับน้องปูน
ค่ะก็อย่าลืมติดตามผลงานต่างๆนะคะทั้งใน TikTok แล้วก็ IG เลยปูนชูค่ะเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ติ๊ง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 
ไปตามน้องๆกันได้ก็อย่าลืมตามช่องของเราไว้ด้วย
ช่องอะไรครับน้องดิว
ช่องสุ
แหมไม่ค่อยได้พูดแล้วยังตะติกตะติกกากากเลย
สี่คุมุด
เฮ้ยมิด
ถูกแล้ว ก็ติดตามช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วยเรามีคลิปลงทุกวันศุกร์1 ทุ่ม
แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะอยากคอมเมนต์มากๆเลย
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเป็นไรติดตามไปด้วย